ยายลินหั่นซุมื้อ แต่กี้แม่นอยู่ ยายลินก็ ยายลินให้เห็นซุมื้อ ยายลินเฮ็ดกับข้าวเนาะ เพราะว่ายายลินขายของ สิบ่ให้เห็นมีดเห็นหยังเลย มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกจ้ะ หั่นโฆษณายายลินเข้าทุกคลิป เฮ็ดโลดจ้ะเพื่อนๆ บ่ต้องไปฟังความคน ยายลินหั่นซุมื้อ ยายลินให้เห็นซุมื้อมีด โฆษณามันก็เข้าทุกโตจ้ะ ยายลินหั่นซุมื้อ ยายลินให้เห็นซุมื้อมีด โฆษณามันก็เข้าทุกโตจ้ะ ผักหั่นหญ้า หั่นหมูหั่นเนื้อเนาะ อยากจะบอกว่ามันบ่ผิดดอกจ้ะเพื่อนๆ ใช้ไปโลด ยายลินหั่นซุมื้อ ยายลินให้เห็นซุมื้อมีด โฆษณามันก็เข้าทุกโตจ้ะ ส่ำนี้ล่ะนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตามเนาะค่ะเนาะ ยายลินหั่นซุมื้อ ยายลินให้เห็นซุมื้อมีด โฆษณามันก็เข้าทุกโตจ้ะ เฮ็ดโลดจ้า โฆษณาเข้าดีคือเก่า หั่นคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ โฆษณายายลินเข้าทุกคลิป เฮ็ดโลดจ้ะเพื่อนๆ บ่ต้องไปฟังความคน สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายลินกะหั่นหมูยายลินคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ นะคะ ยายลินหั่นซุมื้อ ยายลินให้เห็นซุมื้อมีด โฆษณามันก็เข้าทุกโตจ้ะ บางคนเพิ่นก็ว่า อย่าให้เห็นมีด เพิ่นว่านะจ๊ะเนาะ มันผิดกฎเฟซบุ๊ก โอ้ แต่กี้ก็พากันระวังอยู่ว่าเด้อจ้ะ ซุมื้อนี้มันบ่ผิดดอกจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายลินกะหั่นหมูยายลินคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ นะคะ โฆษณายายลินเข้าทุกคลิป เฮ็ดโลดจ้ะเพื่อนๆ บ่ต้องไปฟังความคน พากันย้านว่าซั่นแต่กี้ ย้านผิดกฎเฟซบุ๊กเพิ่น มันละบ่แม่นจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายลินกะหั่นหมูยายลินคือเก่าล่ะจ้าเพื่อนๆ นะคะ พากันย้านว่าซั่นตะกี้ ย้านผิดกฎเฟซบุ๊กเพิ่น มันละบ่แม่นจ้ะ เฟซบุ๊ก โอ้ แต่กี้ก็พากันระวังอย่าว่าเด้อจ้ะ ซุมื้อนี้มันบ่ผิดดอกจ้ะ เชื่อเขาล่ะจ้ะ เพราะว่ายายลินบ่รู้ แต่ซุมื้อนี้ยายลินรู้แล้ว ถ้าเฮาเฮ็ดกับข้าวบ่ให้เฮาเห็นมีด มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ พากันย้านว่าซั่นตะกี้ ย้านผิดกฎเฟซบุ๊กเพิ่น มันละบ่แม่นจ้ะ โฆษณายายลินเข้าทุกคลิป เฮ็ดโลดจ้ะเพื่อนๆ บ่ต้องไปฟังความคน พากันย้านว่าซั่นตะกี้ ย้านผิดกฎเฟซบุ๊กเพิ่น มันละบ่แม่นจ้ะ ส่ำนี้ล่ะนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตามเนาะค่ะเนาะ ยายลินหั่นสุก แต่กี้แม่นอยู่ ยายลินก็บ่เห็นมันผิดดอก บ่เห็นมันผิดดอก พากันย้านว่าซั่นตะกี้ ย้านผิดกฎเฟซบุ๊กเพิ่น มันละบ่แม่นจ้ะ บางคนเพิ่นก็ว่า อย่าให้เห็นมีด เพิ่นว่านะจ๊ะเนาะ มันผิดกฎ เฮ็ดโลดจ้า โฆษณาเขาดีคือเก่า หั่นคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ บางคนเพิ่นก็ว่า อย่าให้เห็นมีด เพิ่นว่านะจ๊ะเนาะ มันผิดกฎเฟซบุ๊ก โอ้ แต่กี้ก็พากันระวังอย่าว่าเด้อจ้ะ ซุมื้อนี้มันบ่ผิดดอกจ้ะ ส่ำนี้ล่ะนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตามเนาะค่ะเนาะ ยายลินหั่นสุก แต่กี้แม่นอยู่ ยายลินก็ ส่ำนี้ล่ะนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตามเนาะค่ะเนาะ เฟซบุ๊ก โอ้ แต่กี้ก็พากันระวังอย่าว่าเด้อจ้ะ ซุมื้อนี้มันบ่ผิดดอกจ้ะ เชื่อเขาล่ะจ้ะ เพราะว่ายายลินบ่รู้ แต่ซุมื้อนี้ยายลินรู้แล้ว ถ้าเฮาเฮ็ดกับข้าวบ่ให้เฮาเห็นมีดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เฟซบุ๊ก โอ้ แต่กี้ก็พากันระวังอย่าว่าเด้อจ้ะ ซุมื้อนี้มันบ่ผิดดอกจ้ะ เฮ็ดโลดจ้า โฆษณาเขาดีคือเก่า หั่นคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ เฟซบุ๊ก โอ้ แต่กี้ก็พากันระวังอย่าว่าเด้อจ้ะ ซุมื้อนี้มันบ่ผิดดอกจ้ะ ส่ำนี้ล่ะนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตามเนาะค่ะเนาะ โฆษณายายลินเข้าทุกคลิป เฮ็ดโลดจ้ะเพื่อนๆ บ่ต้องไปฟังความคน บางคนเพิ่นก็ว่า อย่าให้เห็นมีด เพิ่นว่านะจ๊ะเนาะ มันผิดกฎเฟซบุ๊ก โอ้ แต่กี้ก็พากันระวังอย่าว่าเด้อจ้ะ ซุมื้อนี้มันบ่ผิดดอกจ้ะ ผักหั่นหญ้า หั่นหมูหั่นเนื้อเนาะ อยากจะบอกว่ามันบ่ผิดดอกจ้ะเพื่อนๆ ใช้ไปโลด บ่เห็นมันผิดดอก ยายลินหั่นซุมื้อ แต่กี้แม่นอยู่ ยายลินก็ ยายลินหั่นซุมื้อ ยายลินให้เห็นซุมื้อมีด โฆษณามันก็เข้าทุกโตจ้ะ ยายลินให้เห็นซุมื้อ ยายลินเฮ็ดกับข้าวเนาะ เพราะว่ายายลินขายของ สิบ่ให้เห็นมีดเห็นหยังเลย มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกจ้ะ หั่น สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายลินก็หั่นหมูยายลินคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ นะคะ บ่เห็นมันผิดดอก โฆษณายายลินเข้าทุกคลิป เฮ็ดโลดจ้ะเพื่อนๆ บ่ต้องไปฟังความคน ยายลินให้เห็นซุมื้อ ยายลินเฮ็ดกับข้าวเนาะ เพราะว่ายายลินขายของ สิบ่ให้เห็นมีดเห็นหยังเลย มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกจ้ะ หั่น บางคนเพิ่นก็ว่า อย่าให้เห็นมีด เพิ่นว่านะจ๊ะเนาะ มันผิดกฎ เฮ็ดโลดจ้า โฆษณาเขาดีคือเก่า หั่นคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ บางคนเพิ่นก็ว่า อย่าให้เห็นมีด เพิ่นว่านะจ๊ะเนาะ มันผิดกฎ บางคนเพิ่นก็ว่า อย่าให้เห็นมีด เพิ่นว่านะจ๊ะเนาะ มันผิดกฎ บ่เห็นมันผิดดอก พากันย้านว่าซั่นตะกี้ ย้านผิดกฎเฟซบุ๊กเพิ่น มันละบ่แม่นจ้ะ เฮ็ดโลดจ้า โฆษณาเขาดีคือเก่า หั่นคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดโลดจ้า โฆษณาเขาดีคือเก่า หั่นคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดโลดจ้า โฆษณาเขาดีคือเก่า หั่นคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ พากันย้านว่าซั่นตะกี้ ย้านผิดกฎเฟซบุ๊กเพิ่น มันละบ่แม่นจ้ะ